สวัสดีค่ะ Natty Review วันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งวันพิเศษค่ะ เพราะว่าน้องจ๋าเนี่ยได้นำรถเข้ามาใช้บริการติดฟิล์ม Cool and Light ที่นี่ที่เรา Rocket Sound นะคะ น้องจ๋าเนี่ยหลาย ๆ ท่านอาจจะรู้จักดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นงานมอเตอร์โชว์หรือว่ามอเตอร์เอ็กซ์โปก็จะมายืนเป็น Rocket Ladies ของเราค่ะ วันนี้เราไปฟังเขากันดีกว่าค่ะว่าทำไมถึงเลือกมาใช้บริการติดฟิล์มของ Cool and Light นะคะ ติดตั้งไปแล้วดียังไง แล้วก็ชอบยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะจ๊ะจ๋าซารินนะคะ ปกติใครๆหลาย ๆ คนก็คงเห็นว่าจ๋าเป็นพริตตี้อยู่ที่ Rocket Sound ใช่ไหมคะ แต่วันนี้ค่ะจ๊ะจ๋าเป็นลูกค้าของ Rocket Sound นั่นเอง ยิ่งทำงานนะคะ ก็ยิ่งไว้ใจ Rocket Sound มากขึ้นค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะออกรถใหม่มา วันนี้เลยเอารถใหม่นะคะ มาติดฟิล์มนะคะจ๋าติดฟิล์มนะคะ ยี่ห้อ Cool N Lite ค่ะ มาดูกันเลย นี่นะคะก็บอกเลยว่าไว้ใจ Rocket Sound เป็นพิเศษเลยนะคะ ซึ่งปกติแล้วเราจะเป็นคนที่แนะนำเพื่อนๆมา ซึ่งเพื่อนๆมาติดกันที่นี่เยอะมากๆเลยนะคะ คือตามจริงตอนเราออกรถใหม่นะคะ เขาก็จะมีแถมฟิล์มมาให้ด้วยจ๋าบอกเลยว่าไม่เอานะคะ เพื่อจะมาติด Cool N Lite ที่ Rocket Sound ค่ะ นี่เลยนะคะ ติดทุกประตูดำสนิทนะคะ แต่ภายในยังมองเห็นอยู่ กันความร้อนได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ แล้วเขาก็มีคนที่เขา train มาอย่างดี หรือว่าผู้ชำนาญนะคะ เป็นคนติดให้เราด้วย ซึ่งติดเนี่ยไม่นานเลยนะคะ จะใช้เวลาติดแค่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครติดไปแล้วนะคะรับประกันได้เลยค่ะว่ารักรถได้อย่างแน่นอนค่ะส่วนนี้นะคะก็คือภายในรถยนต์นะคะ เมื่อสักครู่นี้หลาย ๆ คนเห็นข้างนอกใช่ไหม เห็นว่าดำใช่หรือเปล่า พอมามองด้านในนะคะ เราสามารถมองเห็นวิสัยทัศน์ข้างนอกได้หมดเลยนะคะ ตอนที่ได้รถมาประมาณ สาม วันเนี่ยร้อนมากนะคะ ก็เลยมาติดฟิล์มปุ๊บตอนนี้รู้สึกเย็นมากเลยค่ะ ลองมาติดฟิล์มดูนะคะ รับประกันได้เลยว่าถูกใจแน่นอนค่ะ
สำหรับฟิล์ม Cool and Light นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ชั้นนำจากสิงคโปร์นะคะ ที่สามารถกันความร้อนได้ดี ไม่บล็อกสัญญาณไม่ว่าจะเป็นสัญญาณโทรศัพท์หรือว่าสัญญาณ Easy Pass นะคะ ที่สำคัญสำหรับฟิล์มที่มืดเนี่ยมองข้างในออกไปยังสว่าง แล้วก็ยังสามารถกันความร้อนได้ดีอยู่ค่ะ ใครที่สนใจหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่ทางเรา Rocket Sound นะคะ อยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษกสามสิบหก หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand Line at at sign Rocket Sound หรือว่า YouTube Rocket Sound Channel ได้ทุกๆวันด้วย คลิปนี้ชอบยังไงกด subscribe ให้ตี้นิดนึงค่ะ มีอะไรดีๆเดี๋ยวตี้มาฝากใหม่ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ